ขวาหัน เป้าหมายทางซ้าย อัพ แล้วยิง30 นัดบรรจุ แล้วจะท่าทาง ต่อไปนะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ย้ายที่อยู่ ครับย้ายที่อยู่1ชั่วก้าวนะครับคำสั่งเหมือนเดิมกับปืนพกเมื่อวาน ฟังคำสั่ง ซ้าย2นัดขวา2นัด ซ้าย2นัดขวา2นัด ลงหน้า อัพ
ได้
แก้ไขนะครับ
ประกบ
เคลื่อนที่ช้า
กบไว้ประกบไว้
ยิงยังช้า ฟังคำสั่ง หน้า2นัด หลัง2นัด หน้า2นัดหลัง2นัด อัพ ปรับแนวดูทางซ้ายเป็นหลักนะครับ ดูซ้ายเป็นหลักดูซ้ายเป็นหลักพอ ฟังคำสั่งให้ดี เอา7เสร็จยัง ฟังคำสั่ง ซ้าย2นัด ขวา2นัด ลดเป้าหมาย2นัด ซ้าย2นัดขวา2นัดลดเป้าหมาย2นัด อัพ สวยๆดีนะ นะครับคนที่ปืนติดขัดเนี่ยให้ปฏิบัติตามท่าทางไปให้ครบเสร็จแล้วค่อยมาแก้ไข แล้วเป้าอีกอยู่ไหน เอาไม่เป็นไรครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น หยุดทุกกรณีปืนติดขัดห้ามหยุดนะครับไม่ต้องแก้ไขเดินไปผมสั่งหยุดเมื่อไหร่ค่อยแก้ไข เคลื่อนที่ไม่หยุดยิง นะครับ ผมสั่งยิงให้ยิงครั้งละ2 นัด นะครับให้ยิงครั้งละ2 นัดผมสั่งอัพยิงบ้างๆเคลื่อนที่ไปด้วย เคลื่อนที่ไม่หยุดยิงเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า go up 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 หยุด หมดการ ปรับแนวมือซ้ายเป็นหลัก ฟังคำสั่งต่อไปเคลื่อนที่มาทางด้านหลัง เคลื่อนที่มาทางด้านหลังไม่หยุดยิง ยิงตามคำสั่งครั้งละ2 นัด เคลื่อนที่มาทางด้านหลัง go เดิน up หยุด แนวยิงตรวจอาวุธ นั่งลงครับนั่งลง เอาครูเคลียร์เลยครับครูเคลียร์เลย ไม่ใช่ดูแต่ในรังเพลิงนะครับให้ดูด้วยศูนย์หน้ามันมีไหมศูนย์หลังมีไหมอุปกรณ์ส่วนควบของปืนเนี่ยเช็คด้วย ตั้งไว้พาดบ่าไว้ ทั้งหมดเคลียร์ โอเค ต่อไปผมจะสั่งบรรจุนะครับผมจะสั่งบรรจุ การบรรจุนะครับให้ค้างเลื่อนปืนตรวจในรังเพลิงตั้งปืนขึ้นหันช่องคัดปอกไปทางด้านมือไม่ถนัด เวลาตบปล่อยเลื่อนปืนให้ดูในรังเพลิงด้วยว่ารังเพลิงบรรจุ เสร็จแล้วจัดท่าทาง ช่วยดูหน่อยนะครับเป้า3เดี๋ยวพยายามหันไป ซ้ายไปขวามากนะครับระวังแนวปืนด้วย เสร็จแล้วจัดท่าทาง ต่อไปนะครับเราจะทำการยิงทดสอบศูนย์ ทบทวนทักษะท่าทางการลั่นไกการเล็ง นะครับช้าๆไม่ต้องรีบเล็งที่กลางตัว นะครับ สองนัดทดสอบศูนย์ อัพ เสร็จแล้วดูที่เป้าหมายนะครับดูที่เป้าหมายเป็นไงนะครับเป็นไง แก้ไขนะครับ อัดท้ายให้ดีบีบล็อกปืนให้ดีนะครับอัพ ดี มันต้องอย่างนี้ ตรงหน้าสองนัดอัพ ต่อไปผมสั่งซ้ายหัน ให้ชักเท้าซ้ายมาทางด้านหลัง ซ้ายหัน ดันปากกระบอกแนวปืนไปทางแนวเป้าเป้า13เป้าหมายทางซ้าย สองนัด อัพ แนวปืนหันให้เร็วยิงให้เร็วเป้าหมายทางขวาสองนัด อัพ ทางขวาหันชักเท้าขวามาทางด้านหลังขวาหัน หันให้เร็วยิงให้เร็วกว่านี้ตรงไหนก็ได้ในฝูงคนสองนัด เป้าหมายทางซ้ายอัพ ไปทางซ้ายสองนัดอัพ ตรงหน้าสองนัดอัพ อย่าเพิ่งทำอะไรหมดแล้วคอยก่อนหมดแล้วคอยก่อน ตรงหน้าสองนัดอัพ แล้วยิง30 นัดบรรจุ อัพ ยิงอย่าลืมตรวจการนะครับทำให้เคยอย่าลืมตรวจการ ต่อไป หน้า2นัด หลัง2นัด อัพ นี่ขวา2เป้าหมาย2อัพ เยี่ยม เคลื่อนที่เร็วยิงเร็วนะครับดีมาก ฟังคำสั่ง หน้า2นัด หลัง2นัดลดเป้าหมาย2นัด หน้า2หลัง2ลดเป้าหมาย2อัพ ติดขัดแก้ไข เยี่ยม ครับเดินมาแนวผมนี่ครับ หยุดที่แนวผมนี่กลับหลังหัน ปรับแนวดูซ้ายเป็นหลักดูซ้ายนะครับดูทางซ้ายเป็นหลัก ฟัง ต่อไปเคลื่อนที่ไม่หยุดยิง ยิงตามคำสั่งอัพครั้งละ2นัดทุกคนทราบ ผมสั่งอัพยิงปังปัง สั่งอัพยิงปังปัง ห้ามหยุดทุกกรณี ปืนติดขัดกระสุนหมดหรือใดๆก็ตามห้ามหยุดปอกเข้าไปในคอเข้าไปในตัวห้ามหยุดเด็ดขาด เคลื่อนที่ไม่หยุดยิงเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า ยิงตามคำสั่งอัพ go up หยุด นี่ ปรับแนว ดูทางซ้ายครับ ฟัง ต่อไปเคลื่อนที่มาทางด้านหลัง ไม่หยุดยิงยิงตามคำสั่งอัพครั้งละ2นัดเหมือนเดิม พร้อม go up up ไปมา up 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 หยุด มือซ้ายเป็นหลักครับ ฟังคำสั่งใครยังมีกระสุนเหลืออยู่ในตัวปืน เป้าหมายตรงหน้ายิงให้หมด อัพ ตรวจอาวุธ นั่งลงไป นั่งลงไป